สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดินเล่นในฝรั่งเศส avec moi เรามาพูดถึงขนมปังกันค่ะ ขนมปังในฝรั่งเศสนะคะ คือตัวนี้ค่ะ Une baguette นะคะ หรือว่า baguette นั่นเองค่ะ Une baguette นี้ องค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้ วัฒนธรรมและวิธีการทำ une baguette ของคนฝรั่งเศส เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะ Une baguette นี้มีลักษณะเป็นแท่งเรียวยาวนะคะ ผิวสัมผัสด้านนอกแข็ง ด้านในเนื้อนุ่มค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งขนมปังที่คล้ายๆกัน ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ชื่อ Une baguette de tradition นะคะสองตัวนี้ต่างกันอย่างไร ต่างกันที่วัตถุดิบในการใช้นะคะ Une baguette ตัวนี้จะใช้แป้งสาลีธรรมดาในการทำ แต่ Une baguette tradition ตัวนี้จะใช้แป้งสาลีพิเศษในการทำนะคะ ถ้าถามแอดมินว่าตัวไหนอร่อย แอดมินตอบว่าตัวนี้อร่อยกว่าค่ะ มีความพิเศษ มีความหอมนะคะ หอมเหมือนข้าวจี่ แอดมินเป็นคนอีสานค่ะ ชอบทานข้าวจี่มาก พอมาเจอ Une baguette de tradition คืออร่อยมากค่ะ หอมเหมือนข้าวจี่มาก หากใครที่มาฝรั่งเศสหรือว่ามาปารีส แนะนำให้มาลองทั้งขนมปังทั้งสองชนิดนี้นะคะ การทานขนมปังนะคะ ในร้านอาหารเขาจะตัดเป็นชิ้นใส่ตะกร้าเล็กๆ วางไว้บนโต๊ะให้เรานะคะ แต่หากเราไปทานที่บ้านเพื่อนหรือว่าคนรู้จักคนฝรั่งเศสนะคะ เวลาเราวางขนมปัง ไม่ว่าจะเป็น une baguette หรือว่าขนมปังต่างๆ ให้เราวางแบบนี้ค่ะ ห้ามวางคว่ำหน้าลงบนโต๊ะนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีความเชื่อว่าหากเราวางคว่ำหน้าลง จะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เหมือนกับบ้านเราที่มีความเชื่อเรื่องต่างๆนะคะ หากเราไปทานข้าวบ้านเพื่อนก็ต้องระวังเรื่องนี้ให้มากๆค่ะ การทานขนมปังนะคะ การทาน une baguette เราสามารถบีออกแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอาเท่าที่เราจะทานนะคะ เมื่อเราหยิบไปแล้วให้เราทานให้หมด เหมือนกับบ้านเรานะคะ ที่ทานข้าว ตักแต่พอดีที่จะทาน ตักไปแล้วก็ทานให้หมด ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ คุณหยิบไปแล้วคุณก็ต้องทานให้หมด ก็หยิบเท่าๆที่เราจะทานนะคะ ตรงนี้สำคัญมาก เวลาที่ไปทานบ้านเพื่อนนะคะ เรามาดู เนื้อขนมปัง อันนี้คือ Une baguette นะคะ เนื้อขนมปังจะเป็นลักษณะนี้ คือจะบอกก่อนว่าแล้วแต่ร้านนะคะ บางร้านคือเนื้อจะไม่ค่อยอร่อย ตรงนี้นะคะ เนื้อจะค่อนข้างนุ่ม ตรงนี้จะแข็งกรอบนะคะ แถวๆบ้านแอดมินมีประมาณ 5-6 ร้านค่ะ ใกล้ๆบ้านแอดมิน 5-6 ร้าน แอดมินเลือกร้านที่ 5 ค่ะ <laughs> เดินไปทุกวัน ต่อไปดูตัวนี้ก็คือ Une baguette de tradition นะคะ มาดูเนื้อกันค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเนื้อจะนุ่มกว่า เนื้อจะเยอะกว่า แป้งจะเยอะกว่านะคะ ตรงนี้จะกรอบ ยิ่งถ้าซื้อที่ทำเสร็จใหม่ๆ คืออร่อยมากค่ะ นะคะ อร่อยมาก <laughs> มาค่ะ แอดมินจะทานให้ดูว่าทานยังไง ก็จะทานกับ เขาก็จะเหมือนทานข้าวเลยค่ะ เหมือนทานข้าวเลยค่ะ เหมือนกามองแบร์ กลิ่นจะเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ หวังว่าจะทราบบาเกตเป็นยังไง Une baguette tradition เป็นยังไงนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ